ด้วยความที่เป็นหนุ่มมากความสามารถหนุ่มขวัญใจมหาชนเจมส์ จืรายุที่เต้นก็ได้ร้องก็ดีจนผู้ใหญ่วิกพระรามสี่หมายตาว่าจะปั้นให้เป็นศิลปินของทางช่องเอ๊ะหนุ่มเจมส์กับพี่ปิ๊กผู้จัดการคนเก่งจะว่าไงคะ
ยังไม่รู้เรื่องอะไรมากมายครับแต่ว่าก็ได้ยินพี่ปิ๊กพูดผ่านหูมาบ้างครับใช่ก็มีก็คือจริงๆแล้วมันเรื่องก็เกิดจากที่อยากให้ไปร้องเพลงละครอะไรพวกนี้แหละครับ
ก็มีอะไรดีๆก็แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่เราทำงานกันได้ ผมว่าก็เป็นเรื่องดี น่าจะให้ทำเพราะเป็นสิ่งเขาชอบอยู่แล้วเขาชอบอยู่แล้ว
ศิลปินนักร้องต้องรอผู้ใหญ่แล้วเรื่องที่ทางต้นสังกัดวางตัวให้หนุ่มเจมส์ลงละครในดวงใจใครหลายคนอย่างพริกขี้หนูกับหมูแฮมประกบกับนางเอกรุ่นพี่อย่างสาวมาร์กี้ล่ะรู้แล้วหรือยังจ๊ะเจมส์
อ๋ออันนี้ยังไม่รู้ยังไม่ทราบครับเพราะว่า ยังไม่ได้ยินเลยจริงๆครับผมใช่ก็ต้องแล้วแต่ทางช่องนะครับว่าเป็นไรเพราะว่าเราก็รับได้หมดอยู่แล้วครับถ้าเกิดได้เล่นคู่กับพี่มาร์กี้เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไปตามงานตามอะไรก็เริ่มสนิทกันแล้วนะครับก็เริ่มรู้จักกันเริ่มซี้กันจากพี่บอยจากอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พอได้มีโอกาสมาทำงานด้วยกันจริงๆก็ดีใจดีใจ